8 ริ้ว STORY สถานีเม้าท์มอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้ให้จึ้ง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ให้จึ้งทาง8 ริ้ว STORY สถานีเมาท์มอยค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนจะมาดูว่าวิธีการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงครั้งที่แล้วเราพาไปเที่ยว ครั้งนี้เรามาดูอาชีพกันดีกว่านะคะ การที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้นะคะ จะได้รับความรู้จาก ทั้งสองอาจารย์นะคะ จะเป็นทั้งอาจารย์ทั้งพี่เลยค่ะ ท่านแรกนะคะป้าเฉลียวค่ะ และท่านที่สองนะคะ อาจารย์เปิ้ลค่ะครูชลีโพธิ์ทองค่ะครูเขาหินครูตำบลเขาหินซ้อนใช่ไหมโอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะป้าเฉลียวป้าเฉลียวไม่ต้องเก่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการหนูค่ะ ได้เลยค่ะ เทคละแสนนะป้าเฉลียวค่ะเทคละแสนนะคะ <laughs> ป้าเฉลียวนั่งยิ้มเลย เป็นไงบ้างคะวันนี้อากาศดีไหมครับป้าเฉลียวมายังไงเอ่ย
ครูกศนไปรับมาครูเปิ้ล
อ้าวครูเปิ้ลไปรับมาใช่ไหมคะ ป้าเฉลียวคะถามอย่างนี้ก่อน คิดยังไงคะถึงได้มาเรียนอาชีพกับกศนของเรา
เมื่อก่อนนี่ป้าทำอาชีพพวกอื่นมาแล้วป้าก็บอกอันนี้มันไม่พอรายได้ที่จะใช้เพราะว่าป้าผู้สูงอายุแล้วมันไม่มีรายได้อะไรไม่มากมายป้าก็เลยอยากจะได้เพิ่มพอดีเห็นเขาถือของมาแล้วป้านึกอยากจะได้
อ๋อก็คือแบบว่ามีคนชักชวนมาก่อนเห็น
เขาไม่ได้ชวนเขาถือหิ้วมาแล้วป้ามองเล็งว่าอยากได้อยากทำ
อ๋อ เล็งเลยขอรูปเล็งเลยจ้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไปเล็งเห็นเขาถือมาอยากทำ
อ๋ออยากทำก็เลย
แล้วไปถามเขา
ค่ะก็เลย
ถามเขาว่าเอามาจากไหน
อืม
ที่ไหนเขาเรียน
ค่ะ
เขาบอกว่าครูกศนอยู่ที่ไหนครูเปิ้ลไปถามครูเปิ้ลเลยเขาบอกครูเปิ้ลเป็นคนยังไงป้าก็ถามเขาอีกเขาบอกคนอ้วน
อ๋อ แล้ว <laughs> อุ๊ย
ๆเอาป้าไม่รู้จักจริงๆเพราะเมื่อก่อนป้ารู้
พิธีกรตกใจเลยนะคะคนอ้วน
เขาบอกป้าอย่างนั้นว่าเป็นคนยังไงที่เขาบอกว่าเขาเคยมาประชุมที่ศาลาเกษตร
ๆค่ะ
บ้านซ่อง ป้ากับเขาก็เลยบอกป้าก็บอกอ๋อป้าก็เลยไปถาม
อืม
เขาบอกว่าอุ้ยป้าไปเรียนไม่ได้หรอกงบเขาเต็มเขาบอก
อืม
แล้วครูก็บอกเขาสงสารเขาบอกว่าไม่เป็นไรป้าไปเรียนเดี๋ยวหนูซื้ออุปกรณ์ให้ฟรีเขาบอก
อืมครูกศน
เขาเอาเงินส่วนตัวเขาอ่ะ
อืมน่ารักมาก
ป้ากระทึ่งมาตั้งแต่วันนั้นเลย
โอ้ประทับใจเลยใช่ไหมคะอ่า
ประทับใจแล้วก็รักเขามาตั้งแต่ผูกพันตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมา
โอ้รักเลยใช่ไหมครับครูกศนเป็นทุกอย่างจริงแล้วตอนนี้เป็นสกลแล้วนะคะ ค่ะป้าเหลียวขาก่อนที่ป้าเหลียวจะมาถักตะกร้าขายอะค่ะ อาชีพเก่าป้าเหลียวคือทำอะไรมาก่อนคะ
ก็ไอสารตะกร้อลูกก๋วยเตี๋ยวถักกล้วยทอดตักกล้วยทอดอ่ะ
ไอ้ที่เป็นอลูมิเนียมลวกก๋วยเตี๋ยวตะกร้อก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
ใช่ ที่ว่าใส่ไม้รับจ้างเหมาใส่ไม้ใส่อะไรทุกอย่างคือถักเสร็จแล้วก็ใส่ไม้ใส่ด้ามให้เขาเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อก็รายได้ก็ประมาณหนึ่งอันนี้ก็เป็นเสริมไปอีก
แต่ว่ามันไม่ได้ทุกวันคือเขาจะมาเป็นงวดงวดเดือนหนึ่งจะมาครั้งหนึ่งแต่ว่าคือสารเนี่ยสารทุกวัน
อืม ค่ะ ค่ะแล้วจากที่ถักตะกร้าแล้วหันมาถักตะกร้าแล้วยังร้อยตะกร้อ
ก็ยังอยู่เขาเอามาป้าก็ยังรับทำป้าไม่ได้หยุด
โอ้สองทางเลยเหรอคะ ค่ะคุณป้าขา ใบแรกที่คุณป้าขายได้แล้วคุณป้าทำยังไงขายมายังไงคะใบแรก
ป้าก็ไปวัด
ค่ะ
ไปวัดเสร็จแล้วป้าก็จะหิ้ว พอหิ้วแล้วป้าก็ถามว่าตะกร้าสวยซื้อมาทำมาซื้อมาใบเท่าไหร่บอกไม่ได้ซื้อทำเอง
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าซื้อต่อได้ไหม
ค่ะ
บอกถามเท่าไหร่ป้าก็บอกใบใหญ่ขาย700ใบเล็กขาย600ใบเล็กใบกลาง600ใบเล็ก500เขาบอกเนี่ยใบเนี้ยเท่าไหร่บอกใบนี้700เขาบอกซื้อเลยเขาก็เอาถุงหูหิ้วมาเทของป้าจากวัดใส่มาเขาก็เอาตะกร้าไปก็จ่ายตังค์
ค่ะ จึ้งรู้ให้จึ้งของจริงค่ะรายการรู้ให้จึ้ง จึ้งเลยใส่ถุงเลยเหรอคะ
ทุกครั้งไปทุกครั้งเขาก็จะซื้อแบบนี้แล้วก็จะเทใส่ถุงให้ทุกครั้งไป
อืมแล้วพระทำยังไงคะฉันข้าวยังไงคะทีนี้กับ
กับป้าก็สานใหม่ป้าก็สั่งตะกร้ามาสานใหม่ป้าก็ไปอีกเขาก็ซื้ออีกเขาก็ทำแบบนี้เรื่อยมา
ข้าว อืม ค่ะ story เทคนิคการขายของจริงค่ะคุณลูกค้า
คือป้าไม่ได้ไปบอกว่ามีตะกร้าขายป้าไม่ได้โฆษณาป้าคือป้าเอาไปแห่นาคไปบวชนาคใส่เงินหวานทานเขาก็จะซื้อเอาตามเงินหวานทาน ทุกครั้ง
อย่างนี้เขาไปซื้อตะกร้าไปหว่านด้วยเหรอคะเนี่ย
ก็ป้าซื้อตะกร้าป้าทำตะกร้าทำเงินหวานทานใส่ตะกร้าไปช่วยงานเขาก็ซื้อตะกร้า
สวยเลย ซื้อตะกร้าไปเลยอืมเป็นเทคนิคการขายที่ดีค่ะ
คือป้าไม่ได้ขายไงเขาขอซื้อเอาเลยเอาเลย
แต่แต่ผู้บริโภคซื้อแบบจู่โจมมากนะคะเนี่ย
คือไม่ได้ตั้งตัว
เอาค่ะกับดีนะกับข้าวพระไม่หกใส่ถุงเข้าไป
ไม่ใส่บาตรเสร็จแล้ว
อ๋อก็คือแบบต้องคือตั้งแต่ขึ้นบันไดวัดเลยก่อนที่จะใส่บาตรใช่ไหมคะ
แต่ เขาคงเล็งไว้แล้วแหละแต่เขาไม่ได้ถามพอป้าไปใส่บาตรเขาก็ถามเลย
อ๋อ อย่างนี้ค่ะคุณป้าค่ะต่อไปคุณป้าต้องมีพกอีกใบใส่รถไปเลยค่ะ ขึ้นปุ๊บลงวัดขึ้นปุ๊บถือใบใหม่ขึ้นขึ้นลงอย่างนี้เลยค่ะ
พอต่อมาเขาก็เลยสั่งว่า เอาสีโน้นสีนี้เอาดอกลายโน้นลายนี้อะไร
ก็เป็นลูกค้ามาเลยใช่ไหมคะ
ก็เลยได้มาเรื่อยมา
อย่างนี้ช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์ไปวัดปีใหม่ไปวัดอ๋อ
ก็ได้ตลอดเนี่ย
ทอดกฐินไปวัดก็ได้ตลอด
ถ้ากฐินป้าก็จะเอาไปลูกเล็กเลยใส่เงินหวานทานไปช่วยกันเขาก็จะซื้อเอาก็ไม่ได้เอากลับมาหรอกไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาทุกครั้งไปที่เอาไปวัด
โอเคค่ะ อืม หนูได้เห็นช่องทางรวยหนูแล้วแต่เขาซื้อป้าปุ๊บหนูก็ไปหยิบของเขามาหนูให้ป้าถือใหม่แล้วก็ไปซื้อต่อ ตะกร้าแดง ค่ะคุณป้าค่ะถามอย่างนี้ค่ะ ราคาค่ะคุณป้าค่ะราคาแต่ละอันยังไงคะเช่น มีรูปแบบไหนบ้างคะคุณป้า
จะมีเป็นไซส์
จะมีเป็นไซส์
เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ส่วนมากจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแบบนี้มีหลายรูปแบบมันใส่แก้วน้ำใส่ทิชชู่ใส่กระเป๋า
ใช่
อ๋อโอเคค่ะคุณป้าค่ะ ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของ เมื่อกี้คุณป้าบอกคุณป้ามีหลานคุณป้ามีหลานชายหรือหลานสาวคะ
หลานชาย
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ม.3 ปีนี้
อีก3 ปี โอเคเดี๋ยวพิธีกรจะชะลออายุรอนะคะอยากเป็นหลานสะใภ้ป้าเฉลียวจังเลยค่ะอยากถัก
รอก่อนนะคะ ชะลออายุหรือชะลอหน้าคะ
เดี๋ยวมาช่วยป้าเฉลียวถักตะกร้า ค่ะพอหอมปากหอมคอครูเปิ้ลคะรู้สึกยังไงคะเมื่อตอนเจอป้าตอนป้าเขามาขอเรียน
เอาจริงๆนะตอนนั้นไม่ได้รู้จักกับป้าเฉลียวเนาะป้าเดินมาที่เปิดอาชีพอะค่ะ
ที่เปิด
ค่ะ
ที่เปิด
ที่เปิดอาชีพเสร็จแล้วเนี่ยป้าบอกว่าอยากเรียนแต่คนในกลุ่มเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเต็มแล้ว
ไอ้เขาพูดขึ้นมา
วัสดุมันเต็มหมดแล้วมันไม่มีแล้วแต่เผอิญว่าเรานั่งอยู่ตรงนั้น
เลย ไม่มีงบ
แล้วก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เรียนเลยเดี๋ยวค่าวัสดุอุปกรณ์เราเป็นคนออกเองเพราะว่า
อื ม
อยากจะให้ป้าเรียนแล้วหลังจากนั้นพอป้ารู้จักเราใช่ไหม ทุกอาชีพป้าไม่เคยขาดเลยมาเรียนอยากจะเรียนรู้นู่นนั่นนี่ก็เลยรู้สึกเออป้าไม่ใช่แค่
อืม
ผู้สูงอายุธรรมดาแต่ป้าคือเหมือนอยากที่จะมี อาชีพอะไรเงี้ยไม่เดือดร้อนคนอื่นนี่ก็เลยอยากสนับสนุนป้ามาตลอด
แล้วยังมีจำนวนคนอีกเยอะไหมคะที่อยากเข้ามาเรียนแล้วงบเราไม่พอ
ก็ยังมีอีกเยอะนะคะแต่ก็คือเราก็จัดให้เรื่อยๆเนาะเพราะว่าของกศนเขามีที่ทุกไตรมาสอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อก็สลับกันไปสลับกันมาแต่บางท่านก็อาจอยากจะเรียนทุกไตรมาสเลยนะเป็นความชอบค่ะถ้าเกิดอย่างนี้ครูเปิ้ลขาถ้ากับว่าครูสกลหรือครูกศนเราเนี่ยนะคะก็คือมุ่งเน้นให้
ใช่ค่ะ
ประชาชนทั่วไป มีรายได้ถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักถูกไหมคะโอเคค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พอหอมปากหอมคอนะคะใครที่สนใจติดต่อจะซื้อตะกร้าป้าเหลียวโดยที่ไม่ต้องไปซื้อที่วัดนะคะจะขึ้นช่องทางติดต่อทางด้านนี้เลยค่ะป้าเฉลียวของเราแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รู้ให้จึ้ง